แล้วให้ลั่นฆ้องหึงโห่กระหน่ำ ยกเสาใส่ซ้ำประจำที่ สับคือพึงติด สนิทดี ตะปูตียกเสาดังขึ้นตั้ง ไว้ ใส่เต้าจึงเข้า แปลานพลัน เอาจันทันเข้าไปรับ กับอกไก่ พาดกลอนผ่อนมุง กันยุ่งไป จั่วใส่เข้าฝา เช็ดหน้า อึง บางเจาะถากทุ่งเทียงเสียงเอะอะ เกะกะกบใส ชายเหล็กจึง บางพาฟันสนัน อึงคะนึง วันหนึ่งแล้วเสร็จ สำเร็จ การ